สวัสดีทุกคน ผมโทสวันนี้ผมจะมาเล่น map ที่ชื่อว่า Bolt นะครับ เป็น map ต่อสู้กันโดยใช้ธนูนะครับผม ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดติดตามช่องใหม่ผมด้วยนะครับผมนี่เลย เมื่อทุกคนกดติดตามกันแล้วไปดูกันได้เลย
คืออันนี้เป็นโหมด Free for all นะครับทุกคนเราจะยิงคนไม่เลือกหน้านะครับ
เฮ้ย map นี้โอ้ย map
แบบนี้เลยเหรอ เฮ้ยมันแน่นอน อย่ายิงฉัน
ตกใจ
อย่ายิงผมผมเป็นคนดีครับเฮ้ยใครยิงตูดกูเฮ้ย
โอเวโอเว
คือคนตายกันเร็วมากอะเอาจริงๆนะตอนนี้
ใช่อะ
สวัสดีครับพี่ทู
วาย
ได้ยินเสียงกรี๊ด
สวัสดีพี่ทูไม่นะพี่ทูต้องมาพี่ทู
อุ้ย no
อย่าทำร้ายผม
สวัสดีโทษ
อ้าวตายกันหมดกันจังมาจากไหนวะ
โอ้โห
ว้าย
น่ากลัว
ยิงข้างกู
คือคอนเทนต์ของเราคือการแสบหูเล่นๆนะครับ เราเห็นคนกรีดกัน
โอ้ย
โอเวโอเว
ไม่มี fall damage ใช่ไหม
สวัสดีครับพี่
อุ้ย
เฮ้ย trick shot
จะ310ซะหน่อย
trick ที่แบบว่าอ้วนนะ
เอ๊ะ
หลังหลังหลัง
เกิดอีก
เออ
เวียนว่ายตายเกิดครับไซเซอร์มารับกระสุนได้พี่
แลกกัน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 
เฮ้ยยิงมาจากไหนสวัสดีครับพี่ทูสวัสดีครับ
แลกกันแลกกัน
สวัสดีครับ
ไม่นะ10แล้วเหรอ
ไม่ทัน
เอ้ยโทษ11แล้วโทษ11แล้ว
เอ้าทำไมโทษ13แล้ว
โอ้ยจะเสีย
มันมีคนไปรับกระสุนแทนโทษเหรอ
อุ้ย
ไม่นะพระสิทธา
ทำไมฆ่าไม่ได้นะวะเฮ้ย
มันมี
เฮ้ยกันจัง12อ่ะ
โดน2แต้ม
เอ้าเฮ้ยให้พลิกเฉยเลยอะอีกนิดนึง
ไหนพี่เต้มาจากไหน
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนทำไมมันแมปเดิมโทษ
โอ้ย
อะไรวะเพื่อน
อุ้ยที่หนึ่งคือใครอุ้ยอุ้ย trick shot trick shot trick shot ตายอยู่ดี
สวัสดีและสวัสดีสวัสดี
ทำอะไรกันเนี่ย
สวัสดีหวัดดีหวัดดีหายไปไหนวะหวัดดี
โอ้ยอุ้ย
อุ้ยตาย
เพื่อน
เฮ้ยเฮ้ย
มึงมาจากไหน
อุ้ย
พี่ทูพี่ทูจะเหลือเอ้ยพี่ทูกล้าแล้วอ่ะ
เอาเพื่อน
มีคนจะยิงพี่แล้วมีคนยิงเขาอีกทีนึง
แบบนี้เล่นยากมาก
อุ้ยตาย
มันใหญ่นะมีอุ้ยมีคนแทงหลังหวัดดีพี่ทู
กูออกไป
หวัดดีพี่ทูหวัดดีพี่ทูหวัดดีพี่ทูหวัดดี
สำเร็จ
ไปก่อนพี่ทู
แล้วพี่ทู12แล้ว
ไม่นะ
ทุกคนมีชะตากรรมเดียวกันที่ไม่อาจเลือกได้
เอายัง
โอ้แหลกแหลกแหลก
เอ้าเฮ้ยโรลี่คาวกับโทสคุงก็
เดี๋ยวไม่สกอร์น้อยจะตาย
ติดดาวไปทำอะไรผิดมาหรือเปล่าครับเลยติดดาว
ไม่
ไม่
ไม่ไม่ไม่เราจะไม่มีทูซานหรอก
โอ้เนี่ยครับโอ้
อุ้ยทำไมโหดจังวะ
บู
เรียบร้อยครับอยู่สีแล้ว
โอ้ยแม็กเราอยู่ด้วยกัน
เฮ้ยโทษสวัสดี
เฮ้ยเกมนี้สูสีอะเกมนี้สูสี
เพื่อน
ได้อยู่
อะ แข็ง เฮ้ยแต่
โอเค
เฮ้ยแข็ง
เฮ้ยช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
ปลดนั่นนะปลดนั่นปลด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 
โอ้โห
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
ช่วยผมด้วย
เพื่อน
หาไม่เจอว่าอยู่ไหน
อ่ะต่อแข็งต่อแข็งต่อแข็งต่อ
เฮ้ยต่อแข็ งต่อแข็งต่อแข็งต่อ
แข็งต่อ
เฮ้ยเออกันไว้กันไว้กันไว้เดี๋ยวแข็งต่อให้เดี๋ยวแข็งต่อให้เดี๋ยวหาให้เดี๋ยวหาให้
โอเค
คือปัญหาคือพี่อยู่ทีมไหนวะเนี่ย
ไว้ตายแล้วกลัวแล้ว กลัวมากเลยโทษ
เอาขอโทษขอโทษขอโทษ
ปัญหาคือแล้วเราทำยังไงให้มันหายแข็ง
กดคิวพี่
เฮ้ย
เราต้องใช้ไฟ
โยนไปเรื่อยๆพี่เราต้องโยนไปเรื่อยๆ
อ๋อเหรอต้องโยนกดคิวใช่ไหม
ทุกคนอย่าเป็นคนอย่างนี้
ต้องยิงพี่เอา
อย่าเป็นคนอย่างนี้สิอย่าซ้ำคนนะ
เรียบร้อยโอเคเข้าใจละ
โอ้โหแข็งแบบเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เลย
โอ้ย
ยิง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 ระหว่างนี้ยิงยิงยิงโอ้โหไปหมดเลย
เอ้ยโดน
ไม่ใช่ผมที่ต้องยิงปลดทีมตัวเองเออนั่นแหละ
ตายละ
อุ้ย อุ้ยแข็ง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 
วาย
มันอยู่ข้างบนกันจังอ่ะกันจังแข็งอยู่อุ้ยขอบคุณมากแฟ
จังแข็งแล้ว
ผมแข่ง
เหลือไอ้แม็ก
กกี้ที่
พี่มานะ
คนเดียว
มันไม่ได้ช่วยจ้า
ยิงซ้ำ
หนีไป
โอ้ยพี่แม็กอยู่พี่
รอได้
โอ้ยเซตหนีไป
แม็กอยู่ตรงอันนี้พี่แม็กอยู่พี่แม็กเขา
ยิงกูหักโห
ดีฟอยแล้ว
โอ้แข็ง
แม่
พี่แม็กช่วย
แม็ก
หนีไป
ผมก็ได้พี่มันไม่มีใครมา
ตีแม็กทอส
หนี
หาผม
อ่ะ
ใช่เซฟแล้วหาผมไม่มี
โน้ตไปดีไอ้กันจัง
หนีก่อน
ใครมา
โอ้ย
เอ้ยนั่น
โอ
ไม่
แหละ
้แพ้อีกแล้ว
แม็กโยน
เฮ้ยเดินเดินเดินด้วยกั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 นทางเดียวกัน
ครั้งเดียวพอ โยนครั้งเดียวพอเข้าใจไหม
กินด้วยนะ
กระทรวงการเล่นแห่งประเทศไทย
ผมสวัสดีครับ
หืม
อันนี้อัดคลิปอยู่นะครับอ่ะใส่เออฉันแค่กำลังเปิด
น่ะ
Discord แล้วกำลังอัดคลิปอยู่ผมอยู่ตรง 319
มอง ระวังหลังไว้ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่ต้อง
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
ยิงเลยระดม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 
อู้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  อู้
โอ้ย
ปล่อย
อู้
เฮ้ยมีคนหนึ่งมีคนหนึ่งมีคนเซนเซอร์เซนเซอร์เซอร์
หัวเชื้อหน่อย
โอ
เออ้
ยแพ้แก
โอ้ย
เฮ้ย
โอเค
เอาจริงไหม
ไปแล้วทุกคนเฮ้ย
ไปพวกเราใจเย็น
ไม่ต้องเสียเวลาปลดหรอกยิงให้ครบนั่นแหละยิงให้แข่งให้ครบอ่ะนั่นแหละจบ
ไม่ต้องเสียเวลาปลดหรอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโทษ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 
ตามไปตามไปตามไปตาม
ฮะ
โทษโทษโทษ
ไปตาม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 
อ่า อ่า
โทษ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 
ไซเซอร์ช้าๆไซเซอร์ช้าๆไซเซอร์ช้าๆไซเซอร์ช้าเออ
อ่าโอเคเข้าใจเข้าใจไปไปไป
อมเสือป่าเขาวิ่งแล้ว
ผมเชื่อพี่เออ
โอ้โหมุมดีจัดเลย
เราเห็นแค่ในทีมเราเองนะพี่ name tag อะ
โอ้ย
อุ้ยเยอะเกินไปเยอะเกินไปเยอะเกินไป
หลังเข้าหลังเข้า หลังเข้า
ปลดก่อนปลดก่อนปลดกดกันจังปลดกันจัง
ปลด
อ้าวเราชนะเหรอ
สวย อ้าวชนะได้ไงวะเอามาชนะก็ดีแล้วจบ
จังหวะนัวๆนี่ทำไมแพ้ตลอดเลยวะเอาทุกคนไป
เดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งมันวันนึงไซเซอร์แท็กโทสแท็ก
อย่าเพิ่งยิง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 
เนี่ยมันไม่ชอบให้ยิงอย่าง
ไซเซอร์
เฮ้ย
ไซเซอ
ไม่มี
นะ
ร์แท็กโทส
ไม่ต้องอ่านแล้วเขาแข่งกันหมดเลย
อะไรเงี้ย
ตายแล้วหมดแล้วเนี่ย เอาเป็นว่าต่อให้แล้วกันต่อให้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 
กำลังงงอยู่ว่าชนะได้ไงวะ
กันจังกันจัง
ไม่เป็นไรกันจังมี replay กันจังมี replay ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
เออกลัว
ผมแข่งเป็นเพื่อนเลยพี่ขอหัวเชื้อหน่อย
อะไรคนมี replay ไม่มีหัวเชื้อแล้วหัวเชื้อไปไหนแล้วหัวเชื้อคือหัวเชื้อมาเนี่ยน่าจะโดนลุมที่นะตอนเนี้ย
ทำไมเป็นคนอย่างนี้ครับเอาน้ำแข็งมาให้ผมอีก
ไอ้ข้าไต่ด้านบนโอเค
เออสักเกมก็ได้
เว้ยแต้มแรกโอเคทุกคนลุม
เฮ้ยไม่เป็นไรเราไกลแล้วทุกคน
ไม่ต้องกลัวหรอกเราเหลืออีกเกมเดียวอ่ะ
stick together ตามแฟกกี้ตามแฟกกี้ stick together stick stick stick
บอกตรงว่าตอนเขากดดัน มาตอนนี้อีกฝั่งอ่ะ
โทษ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 
เดี๋ยวเดินทางเดี๋ยวบึ้มบึ้มอีกครับพี่
มานี่มานี่มานี่ไปไหนมานี่มานี่
กรมเสือป่ากรมเสือป่า
เฮ้ยระวัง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 อย่ายิงอย่ายิงดิอย่ายิงเก็บเสียงเก็บเสียงเก็บเสียงซื้อปืนเก็บเสียงซื้อปืนเก็บเสียง
เฮ้ยตรงนั้นน่ะอย่าไปครับอันตรายเดี๋ยวโดนยิง3ตัวรวด
โอ้ตีเบิลกิวเฮ้ยหลัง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 
หลังหลัง
ไม่มี
ไอ้โทษช่วยกูด้วย
ฮะ
ช่วยไงกันวะ
อะไร เฮ้ยยิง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 ลุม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 
กรมเสือป่ากรมเสือป่าระวังล่าง
ลุมเลยลุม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 
อยู่ไหนวะ
เอาด้านบนเหรอ
ผมเอง
เจอแล้วด้านบนด้านบนด้านบน
ว้ายเกือบโดน
เฮ้ยจัดเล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 ยเฮ้ยมันมาจริงมันมาจริงไอ้มันมาจริง
โดนหนึ่ง
เฮ้ยมาจริงแล้ว เฮ้ยหัวเชื้อหัวเชื้อหัวเชื้อ
ตรงนี้ตรงนี้พี่ตรงนี้เลยตรงนี้ ด้านซ้าย
แล้วกูจะรอดไหมเนี่ย
ซ้ายมือ
โอ๊ย
โอเค ไปยิงไปช่วยยิงกัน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 
หัวเชื้อหัวเชื้ออ่ะหัวเชื้อเฮ้ยยิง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 ก่อนยิงก่อนหัวเชื้อด้วยยิงยิง
อุ้ย
ยิงเป็นหลักยิงเป็นหลักค่อยซ่อมทีหลังยิงเป็นหลักก่อน
บายบายพี่ทู บายบายไซเซอร์มาอ้าวโดนเลย
อย่ายิงซ้ำอย่ายิงซ้ำยิง ยิงคนอื่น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 
พาสิตาคนเดียวหรือพาสิตาคนเดียวหรือพาสิตาคนเดียวใจเย็นใจเย็น
ทุกคนพร้อมนะโทษพร้อมนะโทษพร้อมนะ
ใจเย็น
เอาวิ่ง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 
โทษยิงเลยโทษยิงเลยโทษยิงเลย
ไอ้เหี้ยไม่
โอเค
ไอ้โทษอีก
โดน
โอเค
เย้
กูไม่เข้าใจอ่ะจะ
เฮ้ยโทษเป็น MVP ว่ะ
ดูกูอยู่ไหน
อยู่ไหนโทษอีก
โอ
กูอยู่
แล้ว
้ย
ในโกที่กันจัดสิตาโอ้โห
ไอ้ คู่หูนรกจริงๆเลย
ใครอยู่ไอ้ทัว
เป็นแบบที่มืดมาก
มานี่มานี่ ผมรู้แบบนี้ผมรู้แบบนี้ผมรู้แบบ
ขอบคุณครับ เฮ้ย พี่ทูแข่งหาแรกกันพี่แข่งหาแรกกัน
ไปพวกเรา
มาแข่งขันแรกกันนะครับ
จะบ้าเลย
แข่งหาแรก
กูใจเย็นสิ
<laughs> เฮ้ยผมเจอแร่สามมิตรแล้วครับผมเปิดเอ็กซเรย์
เออไปแล้ว
ว้าว
ดีกว่ามันเป็นมุกมันเป็นมุกมันเป็นมุก
ว้ายมันมาแล้ว
ทำไม reflex ไอ้โทแม่งเร็วจังวะ
แข่งเลย
อ้าวแล้วทำไมเราโดนอ่ะ
เออ
เฮ้ยระวัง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 โอ้โหแม่งเอาแม่งแข็งหมดแล้วเนี่ยมาลืม
ว้ายวิตายไว้กรีดวิตายไว้กรีด
พี่ทู
อ่า
2-1นะพี่สู้ๆนะพี่
พี่ทูอยู่บนพี่ทูอยู่บน
มันทำไม่ได้นะรู้ปะ
เฮีย 2-1แล้วเหรอ
ไซเซอร์ให้เขาทำไมล่ะ
สู้ๆพี่เฮ้ย
ตายแล้ว
1-2 เอ้ย
เรียบร้อยฮะสวยงาม
สวยสวยสวย
สรุปแล้วคือตาที่แล้วนี่กูเป็นภาระทีมที่
วิตายไว้กรีดนะคะ
<laughs>
ไม่พี่ไม่ผมเชื่อว่าพี่โหด
นี่
ทุกคนเท่ากันพี่แต่ผมหล่อขอบคุณครับ
ใช่
อ่ะ
นั่นไง
โอ้ยแต่ผมหลอกกว่าเขานะ
โอ้ไม่น่าเติมเลยเกือบโดนด่า
อุ้ยหลังเข้าหลัง
อุ้ยซากุตะเข้า
เฮ้ยอันนี้ เป็น fake news นะครับอันนี้
เอ๊ะอยู่ไหนกันวะ
จะแตกพวกนะครับจะ
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวผมเองพี่ผมเอง
ข้างล่างโทษข้างล่าง
ชิบหาย
ไม่ผมรู้
ผมขึ้นโอ
นี่
แย่ละ
เคพี่
มึงไม่รู้มึงมองข้างบนใหญ่เลย
ไม่ผมมองเมื่อกี้มองอยู่เมื่อกี้มองอยู่
เมื่อกี้ช่วยหลังหลังระวังทั้งหลังทั้งหน้าทั้งหลังทั้งหน้า
ตั้งใจพี่ตั้งใจ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่นมาก
โอเค
ไอ้เหี้ยแม่งลุมกู
โลลิกะไม่ได้ลุมพี่ไม่ได้ลุม
อ้าว
เกินหลุด
นึกว่าติด
เฮ้ย
มาล่ะ
ฟีดอยู่
หันมาเจอโทรแบบเอาเจ็บ
เฮ้ย โรลิกาว
แท็กกู
สวัสดีสวัสดีนะ
อ้าวแข่งแล้วเหรอเพิ่งรู้ว่ามัน
แข่งแล้วแข่งแล้ว
ไหนว่าจะไม่รอ
อ้าว
มึง
กัน
ดีฟีดก่อน
ไหนว่าเธอจะลืมฉัน
มึงดีฟีดกูก่อนไหม
โอเคโอเค
โอ้โดนนะ
กลับมาพี่กลับมา
เฮ้ยคากี้ไปไหนหวัดดีจ้าหวัดดีจ้า
เหมือน แม็กเนี่ยยืนอยู่ตรงนี้
อ้าว
ทอนแล้วอ่ะ
อ้าวไซเซอร์มันเกิดอ่ะ เฮ้ยเกมพลิกเฮ้ยเกมพลิกเฮ้ย
เกม
เร็วๆพี่ทูยิง
พี่ทู
คนเดียวคนเดียวยิงไม่ใช่ผม
หัวเชื้อ พี่
ยิงอีกคนไม่ใช่ผม
ไอ้เชี่ย
เกิดสองคนแล้ว
โยนโยน
พี่ทูเอ้ยยิงอีกคนนึงอีกคนนึงยิงเลย
มึง
แล้วทำไม
แฮะตอนนี้เสียงไม่อยู่แล้ว
ไปพี่
หายละ
จริงเหรอพี่โอเคพี่ยิงกระหน่ำไว้นะพี่
เฮ้ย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 
แม็กอยู่บนสะพาน
มันจะยิงกันหนามันไงมีคนละดอกเนี่ย
ผมเจอแล้วพี่ผมเจอไซเซอร์
เแข่งแล้วแข่งแล้ว
ลอรี่คาวอยู่ตรงโน้ตบล็อกลอรี่คาวอยู่ตรงโน้ตบล็อก
เฮ้ยแข็งแล้วเหรอแข็งแล้วแข็งแล้วแข็งแล้ว
ใช่
ขอโทษ
นะ
ไม่เอาไม่เอามุกนี้ไม่เอามุกนี้ไม่เอามุกนี้ reflect reflect
แต่กระต่ายอยู่ข้างหลังนะระวัง
อุ้ย
reflect เออสวย
โอ้ยบ๊ายบาย
อุ้ยโคตรโหด
ทำไมมันเร็วจังเลยต่อพี่ต่อ
ไม่ต้อง
อ้าวหายไป
เขาบนเขาบนเขาบน
May the force be with you ครับ
อุ้ย
ว้าวว้าว
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้เอาเพื่อนเป็นกูโลกำบังไซเซอร์
สามคนเกินไป
อ้าว
เอ้าเอาจบแล้วเหรอโอเค
อุ้ยพี่ทูความหวังว่ะเมื่อกี้
เราไม่ได้ยิงเขาเลยอะ
พี่ทู MVP เกมหนีฉายาพี่ทู 7 feet ครับ
แบบเราชะล่าใจอะไรอย่างเงี้ยอ้าว
แตก
พี่ทู
เฮ้ยทำไมเซกเตอร์
แตกมาเถอะ
พี่ทู7 ฟีน
อ้าว
อ้าว
เอ้า
อ้าว
อ้าวอ๋อจบแล้วเหรอเอ้าโดนแข็งไม่ได้จบเฮ้ยเฮ้ยใครตรงนั้นอ่ะปล่อยปล่อยหน่อยปล่อยหัวเชื้อหน่อยขอบคุณ
ไซเซอร์
ซากาตะเมื่อกี้ผมเจอนะแต่ผมไม่ได้ยิน
ขอบคุณมากพี่ เออวิ่งเลยวิ่งเลยเดี๋ยวเวิร์
ไซเตอร์พี่โดนหลังโดน
อุ๊ยเรียบร้อย
ตอนนี้สีแดงยังอยู่บนตี้
ใครเห็นพี่
ระวังซัสตาอ่ะ
นะตอนนี้สีแดงอยู่บนตี้โอเค
โทษสั่งโทษสั่งเอาไฟไปพี่เอา
มันมี เดี๋ยว
อุ้ยอุ้ย
ไฟไป
โป๊ะ เอ้ายังไม่จบอีกเหรอใครอีกคนหนึ่งวะไอ้นี่นี่นี่
ข้างบนโทษ
เจอละ
ระวัง
พยายามยิงอยู่โอ๊ยไม่ได้ ไม่ได้
ยิงเลยยิงเลย
ระวังระวัง
ยิงก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไปอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
ไม่โดนไม่ถึงไม่ถึงโอเคถึงแล้วถึงแล้ว
อย่าเพิ่งช่วยยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อน
เหลือใครเนี่ยกันจังโทษออกมาแล้วโทษข้างบนโทษข้างบน
โอ๊ย ยิงใส่ก็รอ
เอาแล้วใครอีกคนหนึ่งไว้
อ้าวผมแข็งผมแข็งผมแข็งแต่อ้าวเราแพ้เหรอ
เออ
เฮ้ย
อ้าวอ้าวแพ้
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้ว <laughs> ไม่เนอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อะไรอะไรอะไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กองทัพเสือป่าไม่เป็นไร
ตามมาตามมา
โทษครับเสือ
ตอนนี้เหงื่อไม่แตกตอนนี้เหงื่อยังโอเคอยู่ตอนนี้
อ้าว
เฮ้ยใคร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 
อุ้ย
โอ้
เฮ้ย
ย ไซเซอร์โดนไปแล้วหนึ่ง
เยอะอะ
ผมเจอครับมันกำลังจะมา
ไกลเลยอะ
ด้วย
กินผม
อ่ะ
ฉันยังไม่ได้ยิงแกเลยดอก
อุ้ย
โอ้โห
โอ้
โอเค
เกียว
โอ้โห
โอ้ยปวดหัว
โอ้เมื่อกี้เฉียดฉิวมากเลยพี่เต้
โอ้ลูกธนูเต็มตัวเลย
ปี
เอ้ย
เกินไป
ตอนนี้ไม่ใช่พีทู7 feet แล้วตอนนี้พีทู10 feet
เจอโทสจริงๆด้วยโอ้
เอ้ยอยู่กับโทษ
โอ
โทส เราอ้ยู่เกมเดียวกันหลายรอบแล้วนะแต่
ไซเซอร์วัสดา
คือแล้วว่าเดี๋ยวเราเริ่มเบื่อขี้หน้ากันจังแล้วตอนนี้
โทสแบบนี้มันมีที่ลับเลยเดี๋ยวเราพาไปดู
ตาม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 
ไหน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 
ตามตามตามไปแม็
นี่โทส
ฝั่งไหน
กไปมันนี้
คนมัน
อ๋อ
ไปดิ
มีห้อง
อยู่ฝั่ง
ไปเร็ว
แบบหลุม
นู้นนี่หว่ากันจำอยู่ฝั่งนู้นโทษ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 
เร็ว
เฮ้ยหลง map หลง map หลง map
อยู่ตรงไหนวะเนี่ย
มีหลุมดีๆให้ใช้
ดูระวังนะไปดูระวังนะ
อมงกูดอมงกูด
กันจังฉลาด
ไซเตอร์มานี่ไซเตอร์มานี่
ฮัลโหล
เฮ้ย
โอ้โดนหลัง
เฮ้ย เราเจอน้ำเงินแล้ว
โอ้เพียบเลย
ยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อนแล้วค่อย freeze ยิงก่อนยิงก่อน
วาย
เรียบร้อย
พระสิตานี่
เฮ้ยยิงไม่ได้
อุ้ยลุงเข็ง
กันจังกันจังน้ำโอ
วาย้ พี่เต้มาจากไหน
ใครทำอะไรกู
สวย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 
โลลิคาว
พี่เจด่วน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 น้ำเชื้อด่วนด่วนเอ้ยไม่ใช่ขอโทษหัวเชื้อ
พี่ไป
หัวเชื้อหัวเชื้อไม่นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ปล่อยไม่ได้
ไม่เป็นไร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 ผม
ไม่เป็นไร
เฮ้ยเยี่ยแม่งยิงปู้ยิงปู้อยู่เมื่อกี้ยิง
ว่าไปคิดเองแหละ
Look at this troll Treasure on
ปู้ยิง
ผมว่าไปคิดไปเองนะพี่
hold How many one และก็ยิงพีทูโดนไม่โดนใครมันบังหัว
ยิงไอ้โถ
อย่ายิงผมพี่
ยิงโดนไอ้โถเนี่ยลื่น
เฮ้ยเฮ้ยเออดีฟ อลต์
Look at this troll
ช่วยพี่ด้วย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 
ตอนนี้แข่งทั้งตัวตอนนี้กันจังช่วยด้วย
อ๋อเมื่อกี้น่าจะดักอยู่แท้
มีคนมีคน
โทนมึงบังโทน
เอาน้ำอีกแล้วยิงกูทำไม
จะได้แล้วตามพฤติตามมาตามพฤติตาตามพฤติตา
หาไม่เจอเลยอ่ะแม่โทษเรารีบวิ่งกันเถอะ
นี่อยู่นี่
เจอคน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  เฮ้ยแข่งแล้วแข่งแล้วฟีดเอาไอ้อันฟีดเอาดิ
ตรงนี้ตรงนี้
อยู่ไหนกันวะ
เอ่อ
ยิงซ้ำ
เดี๋ยวตรงกลางด้านล่างพี่
นั่นแหละปัญหามันอยู่แถวๆนี้
ตาย
นี่ไงนี่ไง
อย่ายืน อย่ายืนใกล้กันมากอ้าวโดนอีกแล้ว
อ่ะ
เอ้า
อยู่ไหนอะเอ้า
โดนไปด้วยกันพี่ทู
เวยเนยเรา
เหลือ
เกลือ
อุตส่าห์อยู่ห่างๆกันนะ
คนเดียวเหลือเจคนเดียวเหลือเจคนเดียว
พี่แม็ก
ไซ
เอ้ย
พี่เจ default
เซอร์
ไม่ใช่พี่แม็กอยู่คนละทีม
ได้ default ได้ปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัยเราต้องมาก่อนเขาพี่เหมือนเดิมพี่
ตา
เรายอม
ตอนนี้
กระต่ายมันวิ่งไปทางนั้นตากระต่ายวิ่งไปทางนั้นตากระต่าย
แพ้ดีกว่าตอนนี้
ยอมเฮ้ย
วิ่งไปทางนั้น
ยอมเฮ้ยเกมนี้
ตอนนี้เรายอมแพ้ดีกว่า
คนเพียบข้างบนข้างบนคนเยอะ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 หนึ่งแล้วหนึ่งแล้วสอง
ผมว่าแล้ว อ่าเชื้อ
โอ้ยโอ้ยทูฟัตเตอร์ถอยถอยถอย
โดน
ถอยก่อนถอยกันได้ถอยกันได้ถอยเลย
สามสามสามยังไม่ได้สาม
ใช่ใช่
ฟรีแล้วฟรีแล้วยิงไปยิงไปเรื่อยยิงไปเรื่อย
เอ้าไปกี้บังไปกี้บัง
ยิงไปเรื่อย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 
โอ้โหอีกแล้ว
ยิงกันโคตรรัว
สวยละ
ยิงซ้ำ
สวยละ
พี่เจเราต้อง
เอ้ยเราเล่นกันแบบนี้เปล่าจู้กันแม่งทั้งเกม
เฮ้ยแต่ว่ามันเสี่ยงกับการโดนยิงธนู
เฮ้ยเฮ้ย บอกแล้วว่าแผนเกมเก่าเรา
หาย
work ก็นึง
เอ้ยเดี๋ยวฝั่งนู้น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 ไม่เห็นไม่เห็น
เฮ้ย
เจอละ
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
อยู่ฝั่งเรา
ไซเซอร์อยู่ไหนลูก
เฮ้ยเฮ้ยมีคนเห็นมีคนเห็นมีคนเห็นระวัง
พี่เจ
ล่างหรือบนล่างหรือบนล่างหรือบน
อยู่ด้านหลังเราด้วย
ทาง
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นป่ะฝั่งนู้นป่ะฝั่งนู้นป่ะ
นู้นเหรอ
ใช่เขาอยู่ฝั่งนู้นแต่
อยู่ข้างล่างหนึ่งคน
โอเครับทราบ
ระวังนะเราว่าเฮ้ยมันตรงนี้เนียนอยู่
โอ้ย เจอแล้วคนหนึ่งข้างบน
พี่ดูพี่ดูพี่ดู
เฮ้ย default เฮ้ย default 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 ข้างล่างข้างล่างยิงยิงพี่ดูพี่ดูขึ้นมาพี่ดูขึ้นมาอยู่พี่ดูขึ้นมาอยู่
โอ
ผมอยู่ตรงฟักกี้อ่ะ
ยิง้เลยยิงเลยยิงเลยเออ
เฮ้ยเราชนะ
โอ้ยสูสี
เสมอเฉยเสมอเฉย
ฮะเสมอเหรออ๋อเราแต่เราชนะ
กันใจอยู่นู่น
เจอโทรละ
เฮ้ยข้างล่าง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 มีคนหนึ่งคนข้างล่างมีหนึ่งคน
โอ้ย อ่า
โดน
พอแล้วพอแล้ว
เฮ้ยโดน
แล้ว
ข้างล่างมีหนึ่งคน
แช่เลยวะ เฮ้ยโทษโทษโทษ
อ้าวเราชนะ
เออสวย
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยเขาจะพลิกเกมอย่าง
อ่ะฮะ
โทษ
นั้นเหรอ
เราพลิกเกมเหรอโทษ
โหจบเกมนี้เราจะได้เงินล้านหนึ่งสภาพความจริงจังนะ
อย่าเพิ่งไม่ไปไม่ไปไม่
ผมเจอแล้วอยู่ข้างล่างเต็มเลย
ข้างบน
ข้างบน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 
โอเคโอเค
ข้างล่างข้างล่างสองข้างล่างสอง
ถอยมาก่อนถอยมาก่อนดิ
ถอยมาก่อน
ระวังโทษระวังโทษคอยเอง
เราโดน
ถอย
คอยเอง
อ่ะโดนหนึ่งโดนหนึ่ง
มาก่อนถอยมาก่อนมุมไม่ดีมุมไม่ดี
คอยเอง
ลงแล้วลงแล้ว
พี่
คอยเองลูกเป็นดิส
แม็กพี่แม็ก
แชร์
โคเจสันออนโคเข้าเบ
อ้าวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
แชร์
อ้าว
ไปหน่อย
สองสวย
เรียบร้อย
โอเคโทษเรา
พี่แม็ก
ยิงจากที่สูงยิงจากที่สูงยิงจากที่สูงเท่านั้นจากที่สูงเท่านั้นจาก
มีด้านบนตัวหนึ่ง
ไปหน่อยอันเดียว
เฮ้ยมีคนกำลังขึ้นไปมีคนกำลังขึ้นไปมีคนกำลังขึ้นไปพี่แม็กขึ้นไปพี่แม็กขึ้นไปมีคนขึ้นสองมีคนขึ้นสอง
พี่ไป
แชร์สักกี้อีกหนึ่งเหลือคนเดียวเหลือคนเดียว
มีคนโดน default เจนเย็นนะพี่เจนเย็น
เฮ้ยนี่ไงสวย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคตาซ้ายตาซ้ายตาซ้ายทุกคน
เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยเกมนี้ขอจริงจังจริงจังหน่อยจริงจัง
ใจเย็นนะทุกคนใจเย็นนะ
ได้
จริงจัง gaming จริงจัง
มา
gaming
จริงจังกับการเดินช้าๆนะครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งรีบไปอย่าเพิ่งรีบ
หลักการจริงจังของเรา
อย่าเพิ่งรีบไปโอเคโอเคโอเคไซเซอร์มอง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 นู่น
มองดูให้หน่อยมองดู
มอง
เออมีไหม
เธอสาวเธอสวยและจะได้มอง
อยู่นิ่งมานะอยู่นิ่งมานะ
สเนป
เรามานี่กันดีกว่าเรามานี่กันดีกว่าเราลงไซเซอร์ไซเซอร์ถอยไซเซอร์ถอย
ถ่ายมาถ่ายมา
เขารู้ใช่ไหมว่าเราอยู่คนละฝั่งของเขา
ระวังมุมบุกระวัง ระวังฝั่งบุกระวังระวังจุดบุกระวัง
ดู
อีกฝั่งหนึ่งมีอีกฝั่งหนึ่งมีเห็นตัวหนึ่ง
จุดบุก
โอเคโอเคโอเค
ตาม
สวัสดีครับนี่สุนทรจีรอครับ
อีกฝั่งด้านบนหนึ่งตัว
เขาเห็นจากทางท่อเขาเห็นจากทางท่อ
สี่โทษโทษมีสี่มีอะไรหนึ่งตัวโทษ
ทางนี้ตรงนี้ตรงนี้ทางนี้
อยู่ด้านบนเลย
มุมนี้แน่นอนเลย
กันจังโทสอยู่ตรงนั้น
เฮ้ยมันเอ็กซเรย์ป่ะเนี่ยเฮ้ย
เอ้ยเอ็กซเรย์เล่า
ไม่ มันมีหลักการดูมีหลักการดูมีหลักการดู อยู่
M5 M5 F5 เห็น
F5 มึง OP มากเลย
โอ้เจ๋งเจ๋ง
F5
เห็นแล้วเห็นแล้วระวังด้าน
เฮ้ยฝั่งมีคน
อ่านแล้ว
ล่างระวังโผล่ขึ้นมาด้านล่าง
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วไอ้ฝั่ง
ระวังโผล่ขึ้นมาด้านล่างนะ
ทุกคนเราควรจะไปช่วยแฟกกี้กันไหมแฟกกี้ลงล่างไปแล้วอ่ะ
ไปกี้ไปไหน เฮ้ยพี่เจเชื่อผมลงมา
ไม่มีกลับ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 
ไม่เป็นไรเขายังไม่รู้มุมพี่
เฮ้ยมีคนหลังพวกมึง
แฟกกี้ถอยไป
โทษเข้ารู
หลังทุกคนเลยหลังทุกคน
ว้ายเหี้ยตกใจ
โทษเข้ารูโทษเข้ารู
หลังรูจูเจอปะทะรู
อุ้ยในรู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 
ในรูปะทะรูอยู่ปะทะรูอยู่ปะทะรูอยู่
โดนกูโดนเหมือนกัน
อ่าฮ่า
แซก
รถวิ่งวิ่งวิ่ง
อุ้ยโทษ
แฟกเอ้ยเซนเตอร์อยู่พี่
มีคนมาไหนคนมาไหนหายคนสวย
เฮ้ยเราชนะว่ะ
เอ้
ทูฟาสเตอร์เป็น MVP
โอเค
เฮ้ย
อะไร
กัน
พอแล้วพอแล้วพอแล้ววันเนี้ยพอแล้ว
เดี๋ยว คงจะมีเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะคลิปนี้ไว้เดี๋ยว
เออ
ครับ
เล่นกันใหม่เกมหมดหนึ่งครับ
อย่า
บ๊าย
ไม่คิด
สวัสดี
บาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยนะครับขอบคุณครับ